สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cube Heroes เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนวผจญภัยรูปแบบบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ที่คล้ายๆ Minecraft นะครับ ซึ่งจะมีการออกตะลุยนะครับ หลายสายหลากหลายคอนเทนต์มากมายเลยนะครับ เป็นเกมที่ออกสำรวจโลกกว้าง เต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงกลายพันธุ์ทั่วราชอาณาจักรนะครับ มีทั้งโจรนะครับที่หวังจะยึดครองเมืองนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปทำภารกิจเพื่อที่จะกอบกู้โลกกันเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะ Android นะครับบน store ไทย ส่วน iOS เนี่ยยังคงต้องรอติดตามข่าวสารจากผู้พัฒนาต่อไปนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ เกมนี้นะครับก็มีภูมิประเทศที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่จะทำให้เราไม่เบื่อนะครับ ก็นอกจากเรื่องของการผจญภัยแล้ว ก็ยังใช้ชีวิตแบบอิสระได้ เรื่องของการทำฟาร์มปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay กันเลยนะครับ ก็มาถึงนะครับจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับสองเซิร์ฟเวอร์ ก็จะมีแบบอ่า Abyss Island นะครับ แล้วก็เป็น The Kingdom นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Abyss Island นะครับ เราก็ไปลุยกันเลย อ่าเข้ามาถึงจะมีฉาก cutscene ให้เราดูนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปอ่าออกไปผจญภัยนะครับ เพื่อที่จะปกป้องเมืองนะครับ ก็จะมีพวกเหล่าปีศาจอะไรพวกนี้ ก็หลังจากที่เราดู cutscene เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่การเลือกตัวละคร มีทั้งหญิงแล้วก็มีทั้งชายนะครับ ก็สามารถเลือกได้เนาะ ก็ดูเหมือนกับมีไม่ได้เยอะนะครับ มีจะงอย ผมเลือกอันนี้ละกัน แล้วก็เป็นทรงผมนะครับ เป็นทรงผมอ่ะสีส้มนะครับ สามารถอ่า random style ได้เนาะ แล้วก็มีแค่นี้เนาะ แล้วก็เราจะต้องเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะ อ่า หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลือกทรงพงทรงผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกด create ได้เลยนะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เข้ามาก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูนะครับ เราสามารถกด skip ได้เลยนะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่อยู่ใน map ด้วย ก็มี quest ให้เราทำเนาะ เออ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ มีระบบ quest ให้เราทำด้วย จะทำให้เราแบบไม่เบื่อด้วยนะครับ อ่า มีเรื่องของการสอน มี tutorial การสอนให้ทั้งหมดเนาะ ก็นี้ขี่ม้าได้ด้วย มีม้าให้เรานะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบ อ่า เป็นบล็อกนะครับ ก็คือแบบเหมือนพวก Minecraft อะไรพวกนี้เนาะ ก็น่ารักน่ารักนะครับ มีลูกเจี๊ยบ เข้ามาแล้ว ตอนนี้เรายังจะ เฮ้ย จับไก่ด้วยเหรอ โอ้มีจับสัตว์ด้วยนะครับ จับสัตว์ด้วย เรายังตั้งค่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ก็เติบโตไปเป็น อ่า ไปเป็นไก่อันนี้ได้หนึ่งร้อย diamond แล้ว แล้วก็จะมีสัตว์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ที่เห็นนะ มีนกแก้วนะ ก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ อ่ะ อันนี้กดรับของไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของการสอนให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เอาเหมือนเอาไก่มา มาฝึกฝนอะไรพวกนี้ ก็จะได้รับรางวัลเรื่องของการฝึกฝนนะครับ มี quest ที่อยู่ทางด้านขวาให้เราทำนะครับ ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลเวลก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้เข้ามาประจนภัยแล้วนะครับ Adventure ไป มีเมืองต่างๆค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ โห อันนี้ตัวอะไรเนี่ย หมูป่า เข้ามาเลย มี mission ให้เราทำนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจ นี้เข้ามาในด่านแล้ว ก็สามารถเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับ มีการ์ดที่ยืนอยู่ตรงนี้ มีพวก monster นะครับ ก็มีฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูเรื่องของการตั้งค่าก่อนนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ ก็เข้ามาที่โปรไฟล์เราก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเรื่องของ music มี Quality นะครับ มีแค่ Low กับ High แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสูงสุดแล้วเนาะ อ่า สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็โปรไฟล์จะเป็นรูปที่เราเลือกมาแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้ภาพก็ทำค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างเนียนแล้วก็ค่อนข้างสวยเลย ก็สามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเลย สามารถ อ่า เลื่อนภาพได้นะครับ แล้วก็เดินได้เลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเราต้องไปเก็บดอกไม้หรือเปล่า เอ้ย เก็บได้ด้วยนะครับ ดอกไม้ work เลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นเรื่องของการตี monster ละ ก็เดี๋ยวเราไปตี monster กันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตียังไงนะ ก็ในการ battle นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบคล้ายๆ turn based นะครับ ก็แค่เพียงเราไปเจอ monster แล้วก็จะมีเรื่องของอ่า speed ให้เราด้วย ซึ่งระบบเกมจะทำการต่อสู้แบบอัตโนมัติให้นะครับ ก็คือเราสามารถกด skip ได้เนาะ ก็จะมี skip ที่อยู่ตรงนี้นะครับ พอกด skip เนี่ยเราก็จะไม่ต้องดูเรื่องของการโจมตีนะครับ ก็แค่นี้ก็จะสรุปผลออกมาเลยว่าชนะหรือไม่ชนะนะครับ ก็สามารถดูโฆษณาได้เนาะ หรือว่าดูการต่อสู้ย้อนหลังได้นะครับ มี replay ให้เราดูด้วย รอค่าด้วยสิ ระบบฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะถูกสอนด้วย tutorial ทั้งหมดนะครับ ตัวเกมจะไม่ได้ปล่อยให้เราเล่นแบบเออไม่รู้เรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องของการสอนนู่นนี่นั่นให้ทั้งหมดนะครับ เรื่องของการใส่ skill ต่างๆนะครับ ก็ไต่ไปเรื่อยๆเนาะ มีอ่าเรื่องของอ่าการ์ดมีอ่า mage นะครับ มี warrior นะครับ มีสายอาชีพให้เราเลือกค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกอัปเกรดกันได้เนาะ อยู่ที่อ่าเพื่อนๆชอบสายไหนนะครับ ก็มี quest ให้เราทำนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเอ่อทำอะไรบ้าง หรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็มี quest ให้เราทำเนาะ มีทางด้านล่างนะครับ จะมี talent มี mission ให้เราทำมีระบบอ่าเพชรก็คือเป็นสัตว์นั่นเอง แล้วก็มีเรื่องของฮีโร่นะครับฮีโร่อันนี้เป็นตัวละครเนาะซึ่งสามารถเก็บสะสมนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกตัวละครอื่นค่อนข้างเยอะนะครับ มีตัวละครให้เล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน มีแกลเลอรี่นะครับ การเก็บสะสมแล้วก็ equip เรื่องของการใส่ของหรือว่าใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ คือเราสามารถใส่ให้ตัวละครเราได้เลยเนาะ แล้วก็ตัวละครเราจะมีระดับดาวแล้วก็เป็นระดับเลเวลด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อ่ายังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่นะ มีแจกของมีกิจกรรม มีการเติมครั้งแรกได้ลุงคนนี้นะครับ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ เติม สามสิบห้า บาทได้ทั้งชุดอุปกรณ์สวมใส่ ได้ทั้งลุงมาแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ login เนาะ login ก็ได้นะครับ login วันที่สองก็ได้ตัวละครแล้ว ส่วน login วันที่เจ็ดนะครับ ก็จะได้ลุงเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ต้องเติมเงินเนาะ ส่วน login วันที่หกก็จะได้เป็นเพชรนะครับ แล้วก็จะมีการ login เรื่องของอ่าเวลาด้วยอ่าตาม ห้า นาที สิบ นาที สูงสุดถึง สี่สิบ นาทีนะครับ อ่ะอันนี้มี login รายวันด้วยนะครับ ก็มีกิจกรรมให้เล่นค่อนข้างเยอะ สามารถเข้ามาดูได้เป็นอีเวนต์ หรือว่าจะดูโฆษณาก็ได้นะครับ อ่ะตัวเกมเมื่อเปิดทางด้านซ้ายมานะครับ จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ rank หรือว่าเป็นระบบการตีบอส เป็น store วี ไอ พี เป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับ ก็คือสามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้เลย อันนี้เป็น free shop นั่นเอง ก็คือฟรีเหรอ อ่า โดยการดูโฆษณาหรือใช้ ticket นะครับ ก็จะได้รับของฟรีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปดูโฆษณา ตอนนี้ผมดูไม่ได้นะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไป ดูภาพบรรยากาศมี slime เนาะ แล้วก็มันจะมีของนะครับ ภายในอ่า map แล้วก็จะเจอเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะ ก็สามารถกดที่ต่อสู้ได้เลยนะครับ กับ slime ต่อสู้ไปปึ๊บ ปึ๊บ ต่อสู้ โอ้มี ulti ด้วยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำเร็จก็ victory ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาเอากล่องได้นั่นเอง เลเวลก็ขึ้นไม่ยากนะ ขึ้นง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มี add friend ได้ตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้เลย ก็คือเป็นเกมที่เราอ่ามาเล่นกับเพื่อนได้นะ มีกล่องด้วยนะครับ ได้ถุงมือมา อ่ะ เมื่อเราได้อุปกรณ์มานะครับ คือเราสามารถกด equip ใส่ให้ตัวละครเราได้เลยนะครับ ก็นี้ค่อนข้างดีนะ ก็ถัดไปนะครับ เราก็ไปดูว่ามีตัวละครหรือว่ามี monster ใดๆบ้าง เราก็สามารถเข้ามากำจัดได้เลยนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบกินสเปคด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ให้เราทำภารกิจค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ quest นะครับ หรือว่าถ้าใครเบื่อก็ไปปลูกผักทำฟาร์มกันได้นะครับ มีสิ่งต่างๆให้เราเล่นมากมายนะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็จะปลดล็อกไปตามระดับเลเวลด้วยนะครับ ก็คือยิ่งเลเวลสูงๆนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆได้นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูภาพบรรยากาศนะครับคร่าวๆแล้วกันเนาะ มีของให้เราเก็บได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มี map เนาะ ซึ่งแต่ละ map นะครับ ก็จะมีความใหญ่ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถดูได้เลยนะครับว่า เอ็น พี ซี อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ส่วนเรื่องของหีบนะครับ ก็จะมีพวกเหมือนกับเป็นบอสอะไรเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไปเก็บเลเวลกับพวก slime พวกแบบเลเวลน้อยๆก่อนก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ มีของให้เราเก็บเป็นพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเก็บได้ เดี๋ยวผมจะลองไปสู้กับ โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเดินตามเราอะเนี่ยเนี่ยมันเดินตามนะ โอ้มันดักเลยอะ มันดักเลยอะครับ อ่ะเดี๋ยวลองจะไปสู้กับตัวนี้ดูนะครับ นี่ ก็ลองดูว่าจะได้ไหม มี speed ให้เรากดนะครับ เป็นคูณสองคูณสาม คือสามารถกดได้เลยเนาะ นี่คูณสาม ต่อสู้ไป โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เออ ชนะ ชนะ นึกว่าจะตาย เพราะหมูป่า อ่า เมื่อเราชนะเราก็จะได้รับของจากหมูป่ามานะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปตรงที่กล่อง ก็คือสามารถเปิดได้เพื่อค้นหาไอเทมต่างๆนะครับ ที่จะเอามาสวมใส่ได้เนาะ ส่วนเรื่องของตัวละครนะครับ ก็คือสามารถอัปเกรดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาวอะไรพวกนี้ ก็คือหาชิ้นส่วนนะครับ มาสะสมนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดดาวไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวละครมันมี stat มากยิ่งขึ้นนะครับ มีระบบในส่วนของ skill ด้วยนะครับ จะมี skill ต่างๆของตัวละครเรา แต่ละตัวเราก็จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วนเรื่องของอ่าการอัพ status นะครับ ก็สามารถอัพได้ตามสายนะครับ ก็เลือกสายไหนก็เล่นสายนั้นนะครับ แล้วก็อัพตาม เออเขาเรียกว่าอะไร อัพตามตัวละครที่เราเล่นเนาะ ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ไปทดลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับชาว Android นะครับ ส่วน iOS เนี่ยน่าจะมาเร็วๆนี้เนาะ ก็ต้องรอผู้พัฒนานะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ